กลับเข้าสู่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะใครที่เจอแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกลวงเนี่ยเราอยากเชิญชวนอาจารย์ฉัตรประพล
ครับ
ให้โทรศัพท์เข้ามาแจ้งในรายการอย่างน้อยที่สุดก็คือมาเป็นอุทาหรณ์นะฮะมาเตือนคนอื่นๆไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะพี่ฉัตรประพลนะติดต่อรายการเราได้ง่ายมากใช่ไหมคะ
อาครับ ก็ติดต่อได้ครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ครับ
ค่ะต้องถามนะฮะอาจารย์ฉัตรประพลเคย เคยโดนคนชวนเทรดทองอะไรบ้างไหมคะ
มีครับ มาก็มาทั้ง ไลน์ ทั้ง ทั้ง เอส เอ็ม เอส นะฮะ ทั้งมีการโทรเข้ามา
อ๋อ
แต่เราไม่คุยเยอะ เพราะว่าก็เป็นคนระวังอยู่ครับ
เพราะเราก็ทำรายการอย่างนี้เราก็ได้ยินเรื่องราวจากการมาเตือนภัยกันใช่ไหมคะ
อา ครับ แต่ก็ยังมีอยู่ทุกวัน
อ๋อนั่นแหละค่ะเจอกันวันละหลายรอบเหมือนกันนะบางคนบอกวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเรามีผู้ที่เสียหายนะคะจากแก๊งมิจฉาชีพนะคะชวนเทรดทองมาร่วมอยู่ในรายการกับเรานะฮะท่านแรกซ้ายมือดิฉันนะฮะก็เป็นนายสัตวแพทย์พีรพันธ์อุ่นมีค่ะ
เนาะ ครับ
ครับผม
สูญเงินไปล้านหกนะฮะสวัสดีค่ะพี่หมอคะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะท่านที่สองนะฮะเป็นน้องเบียร์ที่ดิฉันเกริ่นว่าทักไปหามิจฉาชีพเองเลยนะน้องเบียร์ค่ะสวัสดีค่ะนะตอนนี้ยิ้มออกนะเพราะเหตุการณ์ผ่านมาพอประมาณหนึ่งนะฮะถ้าไปทักตอนที่เพิ่งเกิดเรื่องนี่รอยยิ้มไม่มีมีน้ำตาแทนนะฮะ แล้วก็ท่านที่สามนะฮะก็คือท่านพันตำรวจโทประดิษฐ์คุ้มสวัสดิ์รองผู้กำกับสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนทางบกสอทสองนะฮะสวัสดีค่ะนะคะคือในส่วนของคนร้ายที่มาหลอกลวงนะฮะทั้งพี่หมอแล้วก็คุณเบียร์เนี่ยเขาอ้างธุรกิจเดียวกันนะฮะก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับใบชานะฮะแต่ว่าในเรื่องของการเข้ามารู้จักกันอันนี้น่าสนใจนะฮะพี่หมอคะมิจฉาชีพเขามารู้จักกับพี่หมอได้ยังไงมาติดต่อกันได้ยังไง
ก็ทักผิดครับ
เขาหรือเรา
อ้างอ้างอ้างว่าเขาเขาอ้างว่าทักผิดมา
อืม
ว่าเออที่ที่ตรงเนี้ยขายไปหรือยังที่ที่ดอยติทาง
ทักทางอะไรครับเฟซหรือว่าทาง
ทางไลน์ครับผม
ทักไลน์มาหาเรา
ใช่ทางไลน์
อืม
แล้วเราก็ ด้วยเป็นอาชีพที่บริการเราก็อ๋อขอโทษนะครับที่นี่เป็นร้านสัตวแพทย์
อืม
ไม่ใช่แล้วเขาก็อ๋องั้นขอโทษด้วยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นแบบเนี้ยไว้โอกาสหน้าถ้าจะมาเที่ยวหรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็เขาอยู่เชียงรายเขาเขาจะให้คำแนะนำแบบแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้
อ๋อมิจฉาชีพนี่โอ้โหมนุษยสัมพันธ์ดีมาก
อืม friendly มาก
ชวนมาเที่ยวเชียงรายอ๋อแล้วยังไงต่อคะ
ใช่ครับ แล้วเราก็ครับขอบคุณครับแล้วเราก็หายไปแล้วเขาก็ ทักมาอีกสักสองสามวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือแล้วตอนชวนลงทุนชวนให้จ่ายเงินเนี่ยค่ะเขาพูดยังไงคะ
เออเขาก็เหมือนกับคุยกันไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆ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 เหมือนเหมือนเขาก็ไม่หยุด เราก็เป็น
อ่า
friendly เราด้วยอาชีพบริการแล้วก็แล้วก็แบบเหมือนกับไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายมองโลกบวก
อ่า
ก็เลยโดนบวกเลย โดนบวกครับ
เขาก็เลยชวนพี่หมอเทรดทอง
เขาก็เสนอก่อนเลยบอกว่าเออเนี่ยหนูหนูพี่พี่รู้จักเออกราฟไหมเขาก็โชว์กราฟให้ดูแบบเป็นแบบเป็นวิชาการเลยเราบอกอืมรู้จักนะ
อืม พี่หมอก็เทรดทองอยู่แล้ว
ใช่ครับก่อนหน้านี้
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้พองั้นปุ๊บเขาก็ เขาเห็นว่าเราเริ่มสนใจแล้วก็รู้จักเหมือนกับนับหนึ่งได้แล้วเขาก็เนี่ยของหนูอะเออ เพิ่งได้กำไรมา
อืมค่ะ
อ่าเขาก็โชว์ศักยภาพเขาว่าเขาสามารถลงทุนไปเท่านี้เขาได้มาเท่านี้เลยนะเนี่ยแล้วมันก่อนตรุษจีนพอดีก็นี่เป็นอั่งเปาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเราก็เลยเชื่อเขา
ก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่
เออ
แต่พอดีเขาไปนำเสนอในสุดส่วนที่เราไม่รู้จริงเออพอดีเราไม่รู้จัก Binance พอ
อืมแต่ใบนั้นนี่มีตัวตนจริงๆอ่า
มีตัวตนใช่เราเรารู้จักแต่ว่าเราเราไม่รู้จักจริงเราไม่ไปสอบถามคนอื่นเราเราคิดว่าเรา
พอจะเข้าใจ
เรา อืมพอจะเข้าใจแต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก
แล้วลงทุนครั้งแรกกับเขาไปเท่าไหร่ครับพี่หมอ
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งแล้วได้ผลตอบแทนมา
สองพันเก้า
โอเค
ก็ถอนมาได้ด้วย
แล้วลงต่ออีก
ก็เลยต่อเนื่อง
<laughs> แล้วต่อเนื่องนี่ลงไปทีละเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
ก็ครั้งแรกหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ก็ต่อไปก็เป็นแสน
ค่ะ แล้วได้คืนไหมฮะตอนเป็นแสน
แสนก็เริ่มเริ่มคือตอนนี้เขาก็เอาเรื่องแบบ จะร่วมจะชวนร่วมไอ้นั่นแหละร่วมร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน
ทำธุรกิจ เอ่อ
ก็คือจะชวนไปอยู่เชียงรายจะแบบจะไปมีใช้ชีวิตร่วมกันอะไรประมาณนั้น
นานไหมฮะช่วงที่แบบติดต่อกันทางโทรศัพท์
ประมาณสองเดือนฮะ
สองเดือนชวนไปอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน
<laughs> ก็พลาดครับพลาด
ไม่เป็นไรคุณหมอมองโลก
โลกดีเกินไป
ดีแต่ธรรมดานะท่านผู้ชมคนเป็นสัตวแพทย์ก็จะมีจิตใจเมตตาอยู่แล้วล่ะใช่ไหมฮะ
ครับพลาดเลย
นะฮะแล้วคุณหมอก็เลยจ่ายเงินไปให้เขาแต่ว่าจ่ายนี่คือจ่ายเพื่อลงทุนเทรดทองใช่ไหมฮะไม่ได้ให้เขาเปล่าๆใช่ไหมฮะพี่หมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วเวลาถอนคืนไม่ได้มันใช้เหตุผลอะไรอ้างกับเราฮะ
อ๋อเราเราเป็น user ใหม่
อือฮึ
user ใหม่โชคดีที่ว่าเราได้โบนัสเรามีคำว่าโบนัสเข้ามา
ค่ะ
ถ้าสมัครไปเท่านี้แต่เราต้องได้ยอดเท่านี้นะแต่คือพอเอาลงเราลงของเราไปปุ๊บเขาก็เอาลงมาเติมรวมกับเราเหมือนจะรวมเป็นแบบให้ให้ความมั่นใจว่าเราจะใช้ร่วมกันนะ เงินก้อนนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังขาดอยู่ยังขาดอีกหน่อยเดียว
อีกหน่อยเดียวได้กี่แสนคะ
สามแสนแปด
หน่อยเดียว
เออแต่ว่า
พี่หมอก็เลยไปเติมให้เขา
ไม่เติมครับตอนนั้นคือรู้และเริ่มเริ่มระแคะระคายแล้วว่าเอ๊ะมันไม่มีโบนัสนี่หว่า
อืม
มันไม่มีฝากระบบไหนที่มันได้โบนัสอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะแล้วในที่สุดยอดรวมความเสียหายของพี่หมอก็คือ
ล้านหกฮะ
หนึ่ง หนึ่งล้านหกแสนบาท
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ติดต่อเขาได้ไหมฮะ
โทรไปแต่ว่าไม่มีใครรับสาย
โทรไปไม่มีใครรับสายเอาละนี่คือของพี่หมอ
ครับ ครับ
นะฮะต่อไปน้องเบียร์น้องเบียร์รู้จักมิจฉาชีพเหรือทำไมแชทไปหาเขาได้
คืออันเนี้ยมันมันมันเป็นเรื่องเรียกว่า มันสวยก็ได้พี่
เกิดอะไรขึ้นน้องเบียร์
เพราะเพราะว่าคือแอปพลิเคแอปพลิเคชัน
เขาเขาน่าสนใจ
ไลน์อะครับมันจะเป็นอย่างนี้อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด
อยู่ๆก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาเรา
คือด้วยความที่เบียร์เป็นอ่าทำอาชีพเป็นเซลล์นะคะก็คือมีการ
อืม
add ขายรถหรือว่าขายอะไรให้กับลูกค้าอยู่แล้ว
อ๋อ
คือเราอะ add ไลน์ประจำอยู่แล้ว แล้ววันนั้นอะเราจะ add ไลน์ลูกค้านะครับแล้วมันมีตรงเนี้ยฮะมันจะมีปุ่มบวกเพื่อนตรงนี้ใช่ไหมครับเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยข้างล่างเนี่ยฮะมันจะมี
เพื่อนใหม่
เขาบอกว่าไอ้เนี่ยถ้าเราอ่านเนี่ยมันก็จะบอกว่าแนะนำเพื่อน
อ่าใช่ใช่
อ่ะ เราจะสไลด์ทิ้ง
อือหือ
นะครับแล้วเรากดตรงเครื่องหมายบวกคนตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ไลน์เราก็เลยไปเด้งที่เขา
ไลน์เราก็ไปเด้งที่ไลน์มิจฉาชีพ
ใช่ ใช่
อ้าวเด้งที่มิจฉาชีพแล้วยังไงคะอืม
คือ
ไหนอ่า
ด้วยความที่เด้งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยอ้าวเราก็คิดว่าเป็นรุ่นน้องที่มหามหาลัยเพราะว่าหน้าตามันคล้ายๆหรือว่าหรือว่าจะเป็นรุ่นน้องเราเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเพื่อนที่แนะนำขึ้นถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเบอร์เราเขาก็คงไม่ไม่ไม่ขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยเขาก็ทักกลับมาทักผมกลับมาว่าลูกค้าช้าหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ใช่ครับผมกดผิดผมบอก
อืมใช่ใช่อ่าฮะ ชาเหมือนกัน
<laughs> แล้วทีนี้ก็มีการคุยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรอะไรคือปกติเลยนะคะผมก็ขอโทษเขาบอกว่าเออพี่พี่ขอโทษด้วยพี่ทักผิด
อ๋อ แล้วไปชวนลงทุนกันได้ยังไงคะ
เออมีการคุยคุยเป็นเพื่อนแบบเขาก็ถามเรากับแต่เว้นระยะนะคะไม่ใช่แบบว่าเขาเขาชวนเลยอะไรเงี้ยก็เว้นระยะไปสักสามสี่วัน
อืม ดูเป็นธรรมชาติ
ใช่แล้วเขาก็ด้วยความที่เราใช้ชื่อไลน์ด้วยชื่อตัวเอง
อืม
เขาก็บอกพี่เบียร์ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ทักทักทักเหมือนเราก็คิดว่าเป็นลูกน้องเราเราก็บอกอ่าใช่ใช่
สนิทเลยเรียกสนิทเลยอืมค่ะ
อ่า แล้วทีนี้เขาก็ คุยไปเรื่อยๆมีการ อ่าบอกว่ามีมาจะได้มาเที่ยวเชียงรายบ้างไหมอะไรเงี้ยบอกบอกว่า
มาสร้างครอบครัวด้วยกันไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ <laughs> ยังนะคะท่านผู้ชมอืม
ไม่ แล้วเขาก็บอกว่าผมก็บอกว่าอ๋อช่วงนี้งานพี่ยุ่งมากเลยแต่พี่ไปอยู่นะเชียงใหม่อะไรเงี้ยพี่ก็มีแผนไปเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็คุยกันแล้วทีนี้เขาก็ถามมาเรื่อยๆว่าเราทำอะไรเราคือด้วยความที่เบียร์ทำอาชีพเอ่อขายแบบขายรถอาจจะเป็นแบบออนไลน์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วเขาก็เหมือนกับ ค้นหาเราได้ง่ายเพราะว่าตาม TikTok ตามอะไรเงี้ยเขาก็มีเอ่อแบบลูกค้าติดตามเราอยู่แล้ว
และในที่สุดก็ชวนไปลงทุนเททอง
เขายังไม่ไม่เชิงชวนนะครับเขาจะใช้จิตวิทยาในการพูดว่าอ่ะพี่ทำอะไรอยู่ผมก็บอกว่าผมขายรถนะแล้วก็ขายมือสองด้วยขายอะไรด้วยหลายอย่างแล้วก็ทำธุรกิจขายตรงเกี่ยวกับอันเนี้ยกำลังจะขายน้ำผักผลไม้อยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
คือเราทำหลายอย่างเขาก็เลยบอกว่า ดีนะทำหลายอย่างหนูก็เนี่ยทำธุรกิจอยู่แต่หนูก็มีอาชีพเสริมเหมือนกันหนูก็ทำแบบว่าเออเทรดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจเพราะเราทำไม่เป็น
ค่ะ
แล้วเขาก็ส่งกราฟมาให้เราดูแล้วก็บอกว่าพี่ดูไม่รู้เรื่องหรือพี่ปวดหัว พี่เห็นกราฟพี่ก็เวียนหัวแล้วผมว่า
อืม อ้าวแล้วยอมไปเสียเงินลงทุนกับเขาได้ยังไงในเมื่อเห็นกราฟเราก็เวียนหัวแล้วคะ
วันนั้นเราเราไปทำงานข้างนอกเราไปมีการไปซื้อรถยนต์ของแคมรี่แล้วมันก็ร้อนแล้วไปแล้วสุดอ่ะแล้วรถมันโดนชนแล้วมันไม่จบผมก็เลยบ่นนิดหน่อยบ่นกับเหมือนทำนองบ่นกับเพื่อนอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยลองกับเขาไหมสักครั้งหนึ่งจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
อือหือ ค่ะ กำไรดีกว่าซื้อรถอย่างนี้อีกพี่
ใช่
แน่นอนเลยนะฮะท่านผู้ชมน่าน่าจะโน้มน้าวใจประมาณนี้นะท่านผู้ชมแล้วเราก็ลองเงินไปกับเขาเท่าไหร่คะ
อ่าครั้งแรกคือตอนแรกเราก็บอกว่าเดี๋ยวพี่คิดดูก่อนแต่เขาก็ทักมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยลองก่อนไหมเราก็เลยลองครั้งแรกเราลองไปสี่หมื่น
ได้เงินกลับมาเท่าไหร่คะ
สี่หมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ
ภายในระยะเวลา
สิบห้านาที
อืม
แล้วถอนได้ไหมคะ
ถอนได้ครับ
โอ้สิบห้านาทีสี่หมื่นได้มาสี่หมื่นสามพัน
ใช่ครับ
สิบห้านาทีได้สามพัน
ใช่ก็คือเขามีการบอกว่าพี่มันไม่ได้ได้กำไรเยอะนะเขาบอกว่าแล้วพี่อะการเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่าโลภก็คือเทรดแค่วันละครั้งเท่านั้น
โอ้เขาก็มีจรรยาบรรณนะเขาก็ดูเหมือนแบบ
แล้วกำไร
ดูเป็นคนดีนะไม่เตือนเราอยู่ด้วยนะคะ
อ่ะแล้วเขาก็บอกว่ากำไรมันได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะพี่เต็มที่ก็สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่า
ต่อสิบห้านาทีเนี่ยนะฮะต่อวันนะนะ
อ่ะแล้ว ผมก็เลยถามเขาไปว่า อ้าวแล้วมันไม่มีโอกาสเสียเหรอเขาบอกว่าเสียสิพี่แต่ว่าเราเราเล่นโดยในบรรทัดฐานเพราะว่าเราต้องมีวินัยเราเทรดหนึ่งครั้งแล้วเราเราเอาออกเลยเราอย่าโลภถ้าเราโลภปุ๊บก็คือเราจะหมดเขาก็บอกเราแบบนี้
เขาก็พูดดูมีหลักการน่าเชื่อถือนะดูไม่ได้แบบอยากได้เงินหรือว่ากระตุ้นให้เราเล่นเยอะ
ใช่ ใช่ อ่าแล้วกำไรมันไม่ได้เวอร์เขาไม่ได้บอกว่าได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เขาบอกว่าแค่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเป็นกำไรที่เบียร์มองแล้วว่ามันมันก็ไม่ได้เยอะ
แล้วคุณเบียร์ถามหน่อยครั้งแรกได้กลับมาคืนครั้งที่สองลงไปเท่าไหร่คะ
ครับ แปดหมื่นฮะ
แล้วได้กลับมาคืนไหมคะ
คืนครับ
เท่าไหร่
ประมาณตอนนั้นเขาบอกว่าแนวโน้มตลาดไม่ค่อยดีแล้วก็ได้กำไรมาแค่ประมาณห้าพันกว่าบาท
ลง แปดหมื่น ได้ ห้าพันภายในเวลา
ใช่ ก็สิบห้านาทีเหมือนเดิม
สิบห้านาทีครั้งที่สามลงไปเท่าไหร่คะ
สาม
สามแสน
สามแสนกว่าบาทครับ
ได้กลับมาเท่าไหร่คะ
ยังไม่ได้
อ้าวในเมื่อลงไปสามแสนไม่ได้แล้วมันนำไปสู่หกแสนได้ยังไงคะ
<laughs> คือเขาจะ คือพอเราได้แล้วเนี่ยเขาก็จะออกอุบายว่าเนี่ยพี่เอางี้ไหมเรามาหุ้นกันคนละครึ่ง
เหมือนเลยเหมือนของคุณหมอเลยนะฮะ
ให้มันได้ ให้มันได้เจ็ดแสนให้มันได้ทุนเจ็ดแสนเพื่อที่จะไปเทรดแล้วก็เราก็เก็บอ่ากำไรของการเทรดเนี่ยไว้แล้วเราถอนทุนออกมา
ค่ะ อ๋อ
อ่าเพื่อที่ว่าแล้วครั้งต่อไปต่อไปเราก็ค่อยๆปั้นพอร์ตเอาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึแต่ในอือฮึ
พอ เติมเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขา พอตอนเช้าผมจะถอนแล้วเขาบอกว่า มันถอนไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่า เฮ้ยพี่ไปถามหน่อยดิว่าถอนทำไมถึงถอนไม่ได้เหมือนเขาแกล้งไม่รู้เรื่องแล้วเราก็ <laughs> เราก็แชทไปถามแอดมินว่าทำไมถึงถอนไม่ได้
แอดมินตอบว่า
แอดมินตอบว่าอ่ามันมีบัญชีที่สที่สามโอนเข้ามาบัญชีเทรดของเราโดยที่เราไม่ได้แจ้งเขาก่อน
อ๋อก็เลยมีปัญหา
ใช่ก็เลยระบบก็เลยล็อก
รู้ไหมคนที่ตอบมาคือใครเขานั่นแหละตอบอยู่น่าอาจจะเป็นไปได้
ใช่ <laughs> ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกทีนี้ก็เอาข้อความเนี่ยกลับไปหาเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาบอกว่ามีบัญชีที่สามเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่เคยร่วมทุนกับใครเหมือนกันแต่เขาเล่นมานานแล้วแต่เขาไม่เคยลงทุนร่วมกับเพื่อนหรือว่ากับใครแบบนี้
อื
อ่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เอา
ม
ไอ ดี ของเขาอะ
ค่ะ
ให้เรา
ค่ะ
แล้วก็ให้เราเอาไปแจ้งแอดมินแล้วบอกว่าผมก็ถามเขาว่า
ค่ะ
แล้วต้องแจ้งว่าอะไรเขาบอกว่าพี่พี่เอางี้พี่ไปบอกว่าแฟนโอนมาก็ได้ อ่าผมก็ไปบอกตามเขาที่พูด
เราก็ยิ้มเลย
แล้วว่าแฟนโอนมาก็ได้ผมก็อันนี้เป็น ไอ ดี แฟนเขาก็ตอบกลับมาว่าอ่ะโอเครับทราบแล้วก็ จะให้เราปลดล็อกโดยการที่เราต้องโอนจากบัญชีเราอะ เพื่ออ่าเท่ากับจำนวนเงินที่เขาโอนมา
อืมขอโทษเถอะ
สามแสนกว่าบาท
ช่วงที่เราติดต่อโอนให้เขาสามแสนสามแสนเนี่ยเคยเห็นหน้าจริงๆเขาไหมเคยเจอตัวกันเคยวิดีโอคอลเห็นหน้าเขาไหมฮะ
ครั้งเดียวครับวิดีโอคอลครั้งหนึ่ง
แล้วเป็นตัวเขาจริงๆหรือว่าเป็น เอ ไอ สังเกตพิรุธได้ไหมฮะ
คือถ้าถ้าเมื่อก่อนนะอาจจะคิดว่าเป็นเขาแต่ตอนนี้คิดว่าเป็น เอ ไอ เพราะว่าภาพมันจะกระตุก
อ๋อแล้วของพี่หมอเคยก็วิดีโอคอลเหมือนกัน
ครับ
เห็นหน้าเขากี่ครั้งครับพี่หมอ
โอ้สี่ห้าครั้งนะครับผม
อ๋อสี่ห้าครั้งแล้วมีอะไรพิรุธไหมฮะ
ครับก็ ไอ้ตรงนี้ครับที่พี่พี่ตำรวจเขาบอกว่าเอิ่มให้สังเกตปากนะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้เอะใจแต่ก็ก็เหมือนกับคอลคุยโทรคุยกันอย่างนี้ฮะแต่ว่าไม่นานเท่าไหร่
อืม คือถ้าปากก็จะเป็นถั่วงาถั่วงาถั่วงาแค่นั้นใช่ไหมฮะไม่ได้เป็นคำใช่ไหมฮะ
เออ เออเออต้องเออเออเออใช่ครับ
อ๋อนี่คือสิ่งที่ทั้งสองเจอมาแต่ทั้งนี้นะฮะท่านผู้ชมที่เคารพนะฮะก็คือว่าในส่วนคุณเบียร์เนี่ยสามารถที่จะติดต่อกับเจ้าของบัญชีที่เราโอนเงินไปด้วยได้ใช่ไหมตามเจอตำรวจบางนาช่วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับเจ้าของบัญชีด้วยใช่ไหมฮะ
คุยครับทุกวันนี้ก็คุย
ทุกวันนี้ก็คุยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณน้องเขามากๆเลยนะฮะน้องเขาก็พร้อมที่จะคุยตรงนี้ด้วยนะฮะสมมุติว่าชื่อน้องเอแล้วกันนะฮะ
ใช่
ครับ
ท่านตำรวจท่านอาจารย์ฉัตรประพลน้องเอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องเอเป็นเจ้าของบัญชีที่คุณเบียร์โอนเงินให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วบัญชีนี้อยู่กับตัวน้องเอไหมคะ
ก็เมื่อก่อนก็อยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นบัญชี เงินเดือนค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะถ้าบอกว่าเมื่อก่อนก็อยู่แสดงว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่กับเราใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยู่กับเราค่ะ
แล้วไปอยู่กับใครคะ
ไปอยู่กับใครไม่รู้ค่ะ
แล้วน้องเบียร์เอาไปให้เขาได้ยังไงน้องเบียร์รู้จักเขายังไงถึงเอาสมุดบัญชีเราไปให้เขาคะ
คือว่าความที่ว่า แฟนก็ป่วยแล้วก็ต้องเลี้ยง เลี้ยงแม่ย่ากับลูกด้วยค่ะ แล้วก็ เงิน ขอไม่เอ่ยในนามบริษัทนะคะ คือว่าตอนนั้นเงินในนามบริษัทก็ออกไม่ตรงค่ะพี่ ก็เลยตัดตัดสินใจอยู่
อ๋อ
ที่แรกเขาก็ชวนหนูค่ะ เพราะว่าเราต้องการทำงานเสริม เพราะว่าเราไม่มีเงินจะ กิน ก็เขาก็ชวนว่าเป็นงานส่งสินค้า
หมายถึง
ตามตลาดสี่มุมเมืองตาม
น้องเอไปเจอเขาทางไลน์เหรอคะทักกันทางเฟซทางไลน์หรือว่าเจอหน้ากันเลยคะ
ทางเฟซค่ะ
อ๋อทางเฟซชวนเราไปทำงานพิเศษแล้วทำอีท่าไหนถึงเอาสมุดบัญชีไปให้เขาได้คะเขาเสนอว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ เขาว่าที่แรกเขาก็ยังไม่ได้บอกค่ะว่าไปเปิดบัญชีหน้าม้า
อือฮึ
ก็พอหนูยังไม่จัดหนูยังไม่ตัดสินใจที่จะไปค่ะตอนนั้น
ค่ะ
พอประมาณอาทิตย์นึงอ่ะตัดสินใจไปไงเอาไงเอาวะไม่มีเงินกินแล้ว
อืม
แฟนก็ป่วยลูกก็ไม่มีเงิน
ก็เลยเอาสมุดบัญชีให้เขา
ก็เลย ก็เลยตัดสินใจใช่ค่ะแล้วก็โทรไปหา อีกคนนึงที่อยู่ อยุธยาว่าพี่ หนู หนูตัดสินใจไปไปทำแล้ว แล้วแล้วเขาเขาก็บอกรู้ใช่ไหมว่าเป็น บัญชี ม้าหนูบอกไม่รู้ค่ะแล้วเขาก็เลยว่าเนี่ยซิมซิมเราอะเอาไปกลับมาได้ปกติแต่ว่าบัญชีอะ เราให้เขาไปแล้วเราไม่สามารถเอากลับคืนมาได้
เขาให้
หนูก็ตัดสิน
อือหือน้องเอคะ
หนูก็ตัดสินใจไปค่ะ
เราก็ตัดสินใจไปเพราะไม่มีจะกินว่าอย่างนั้นทั้งนั้นที่
ใช่ค่ะ
รู้เลยเขาก็บอกนะเขาก็ไม่ได้โกหกนะเขาก็บอกว่าเป็นบัญชีม้านะแล้วเราเปิดบัญชีให้เขากี่บัญชีเอาสมุดบัญชีไปให้เขากี่เล่มคะ
ห้าสี่เล่มค่ะแล้วก็เปิดออนไลน์สองค่ะ
สี่เล่ม
เปิดอันแดงๆอ่ะพี่
จ้ะจ้ะแล้วเขาให้เงินเรามาเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดพันค่ะ
สี่พันใช่ไหมคะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดพันกับหกบัญชีแล้วตอนเอาสมุดบัญชีไปให้เขาไปเอาไปให้ที่ไหนเจอตัวกันไหมคะ
เจ็ดพัน
เจอค่ะ
เอาไปให้ที่
ฝั่งกัมพูชาค่ะ
อืมแล้วเราเอาให้เขาเสร็จรับเงินเสร็จเราก็กลับมาประเทศไทยเลยเหรอจ๊ะ
ก็อยู่สแกนหน้าเขาบอกว่าเหมือนว่าเจ้าของ เจ้าของบัญชีต้องควบคุมบัญชีเราเองอะแล้วก็เขาให้สแกนหน้าทุกบัญชีเลยค่ะ
อืมค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะฮะเราอยู่กับเขาไม่ได้ทำร้ายอะไรเราใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำร้ายค่ะแต่ว่ากักบริกักขัง บริเวณไม่ให้ลงไปข้างล่าง
แล้วคุณเอไม่กลัวเหรือว่าจะไม่ได้กลับมาหาลูกหาสามีเนี่ยไม่กลัวเหรอคะ
กลัวค่ะความที่ว่าเราไม่มีจะกินนะพี่
มันก็ กล้าตอนไม่มีจะกินมันต้องกล้าทำอะไรสักอย่างใช่ไหมจ๊ะเอ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะท่านผู้ชมคะเราฟังน้องเอพูดแล้วนะถึงการขายบัญชีม้าเนี่ยนะฮะยังมีรายละเอียดอีกนะฮะและเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถที่จะมองทั้งภาพรวมกระบวนการแล้วอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ไปด้วยนะฮะช่วงหน้าค่ะห้ามพลาดสนามเป้าบรรเทาทุกข์มาติดตามกันค่ะ เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ